Hi, welcome to my channel Learn Thai Easy. Today we are going to learn about shopping. Okay, let's go. How much? ราคาเท่าไหร่ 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 How much is this? สิ่งนี้ราคาเท่าไหร่ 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 อ๋อ อันนี้ราคาเท่าไหร่ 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 How much is that? สิ่งนั้นราคาเท่าไหร่ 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 อ๋อ อันนั้นราคาเท่าไหร่ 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 This นี้ สิ่งนี้ อันนี้ That นั้น สิ่งนั้น อันนั้น How much is this shirt? เสื้อเชิ้ตตัวนี้ราคาเท่าไหร่ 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 How much is that shoes? รองเท้าคู่นั้นราคาเท่าไหร่ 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 Can you check the price? ช่วยเช็คราคาให้หน่อยได้ไหม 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 It's very cheap. มันเป็นราคาที่ถูกมาก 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 อ๋อ มันถูกมาก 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 It's a little bit expensive. มันเป็นราคาที่แพงไปหน่อยนะ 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 อ๋อ มันแพงไปหน่อยนะ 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 It's very expensive. มันแพงมาก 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 อ๋อ มันเป็นราคาที่แพงมาก มันเป็นราคาที่แพงมาก Can you give me a discount? คุณช่วยลดราคาให้หน่อยได้ไหม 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 อ๋อ ลดหน่อยได้ไหม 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 Can you give me a little bit more discount? คุณช่วยลดราคาให้มากกว่านี้หน่อยได้ไหม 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 อ๋อ ลดอีกนิดนึงนะ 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 Do you have any promotion? คุณมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหม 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 How about a discount? มีส่วนลดไหมคะ มีส่วนลดไหม มีส่วนลดไหม Do you take credit card? คุณรับบัตรเครดิตไหมคะ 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 Can I pay by credit card? ฉันจ่ายด้วยบัตรเครดิตได้ไหม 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 Can I pay by check? ฉันจ่ายด้วยเช็คได้ไหม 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 I will pay by cash. ฉันจะจ่ายด้วยเงินสด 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 I will pay by card. ฉันจะจ่ายด้วยบัตร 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 Could I have a receipt? ฉันขอใบเสร็จได้ไหม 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 โอเค จบแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Thank you for watching. See you next video. Bye.